ขณะนี้ ผมมาส่งผู้โดยสารครับ มาจากรามอินทราสู่เหล่ากีดหมู เป็นเขมรครับ มาจากโน่นมิเตอร์ขึ้น สี่ร้อยบาท หลังจากนั้น ลงจากรถครับ แล้วเดินเข้าไปในซอย ในแคมป์คนงาน ตอนนี้ผมรออยู่ประมาณสามสิบนาทีแล้วก็ไม่เดินออกมาผมนึกว่าไปเอาเงินค่าโดยสารมาให้ผม แล้วก็ของที่ใส่มาท้ายรถ ก็ไม่มาเอาครับ แล้วรอบข้างผมตอนนี้ตีหนึ่งครับ มีแต่หมาครับ แคมป์คนงานก็นอนหมดแล้ว ผมจะทำยังไงดีครับเนี่ย ดูครับมีผมยืนอยู่ในซอยตอนนี้ผมอยู่ซอยวังปลา ดูครับของก็ไม่มาเอา เฮ้ย ผมโดนคนหลอกหรือโดนผีหลอกวะเนี่ย